พระอาจารย์ครับที่พระอาจารย์เคยพูดเอาไว้ว่าในวัฏฏะเนี่ย มันสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนมันคืออะไรครับพระอาจารย์
ไอ้ที่ว่าสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนนี่คือภพชาติที่เราไปเที่ยวไปเกิดไปตายนะ การเกิดการตายของจิตดวงเนี้ยเขาไม่มี เที่ยงแท้แน่นอนนะถึงเขาจะมายืนอยู่ในจุดของความเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้ เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นในเร็วๆนี้แหละ อันนี้คือ สูงสูงต่ำต่ำบางภพบางชาติก็มาเป็นมนุษย์บางภพบางชาติก็ไปเป็นเทวบุตรเทวดา บางภพบางชาติก็ไปเป็นอินทร์เป็นพรหม บางภพบางชาติก็ไปเป็นเปรตเป็นผี บางภพบางชาติอยู่ก้นกระทะของนรก อันนี้คือสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนหาภพภูมิไหนที่จะตายใจนอนหลับสนิททางใจไม่มีเลย มีแต่ความทุกข์เกาะติดอยู่ตลอดทุกภพทุกชาติ อันนี้คือ วัด
พระอาจารย์ครับสมมติว่าถ้าเกิดชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราทำความดีที่เรียกว่าบุญนะครับ พอเราตายเราก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ คราวนี้จากสวรรค์นี่ผมสามารถจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกได้ไหมครับ
ไม่ได้นะ ไม่ได้ บุคคลที่ จากเมืองมนุษย์ไปแล้วไปอยู่ภพอื่น ที่จะได้เข้ามาจาก จากภพนั้นที่จะได้เข้ามาเมืองมนุษย์อยู่เนี่ยมีอยู่ภพเดียวเท่านั้นนะ คือพรหมโลก ถ้าพวกเราได้ไปเกิดในพรหมโลกเดี๋ยวนี้ หมดอายุขัยจากพรหมโลกได้มาพักเมืองมนุษย์ ชาติหนึ่ง ชาติต่อไปค่อยว่ากัน ถ้าเป็นเทวบุตรเทวดาเนี่ยลงจากเทวบุตรเทวดามานี้ จะเข้ามาพักในเมืองมนุษย์ยังไม่ได้เลย
เหตุผลมันเป็นเพราะว่าในชาตินี้เนี่ยผมก็ทำทั้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นความดีเรียกว่าบุญแล้วผมก็ทำสิ่งที่เป็นความไม่ดีเรียกว่าบาป พอตายเสร็จปั๊บผมไปรับผลของบุญ เสร็จแล้วพอหมดผลของบุญผมก็ต้องรับผลของบาปอย่างนั้นใช่ไหมครับพระอาจารย์ เลยทำให้มันไม่สามารถจะลงมาที่เมืองมนุษย์ได้
ใช่
เลยต้องลงไปเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มันมีอยู่สองอย่างคือออกจากเมืองมนุษย์ไปถ้าบาปมันแรงเกินไปมันก็เอาไปนรกก่อนนะ
อ๋อ หมดนรกแล้วมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ไหมครับพระอาจารย์มีด้วยมีด้วยใช่ไหมครับ
เพราะ ใช่ มีมี
อย่างนี้เราเลือกอันไหนก่อนดีครับ
<laughs> เรื่องอะไร
ก็คือว่าลงนรกจบแล้วมันก็มีบุญบ้างก็ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าขึ้นสวรรค์ก่อนพอหมดบุญก็ต้องลงนรก อันตรายทั้งสองทางเลยนะครับพระอาจารย์
ทั้งสองทางก็ไม่มีที่ตายใจไง
อ๋อเพราะฉะนั้นที่เราเคยเคยมีคนแบบว่าปรารถนาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็ไม่สู้จะปลอดภัย
เราบอกว่าจะปรารถนาเป็นอะไรแล้ว ถ้าไม่ขัดเกลาเรื่องของจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ทำบุญพอหล่อเลี้ยงให้ตัวเองมีความสุขแต่ละภพละชาติไปเถอะ แต่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าปลอดจากนรกเปรตผีอสุรกายนะ ไม่มีคำว่าปลอดจากตรงนี้ ไม่มี ไม่ภพใดก็ภพหนึ่งต้องลง
เพราะฉะนั้นปลอดภัยที่สุดคือต้องเข้าสู่พระอริยะ
ใช่
ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเราถึงจะรอดพ้นจากอบายภูมิ
ใช่ ใช่
หนทางเดียวเลยนะครับพระอาจารย์
หนทางเดียวเลยเอโกมัคโค
สาธุครับ